ได้เลยลูก และนั่งที่เดิมกับคุณพ่อคุณแม่นะ มาค่ะทุกคนค่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับชินจังแน่นอน แต่มีใครที่ลงทะเบียนรับคูปองไว้แล้วบ้าง ชูคูปองให้ดูนิดนึง
อืม
คูปองเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากจะขึ้นมาถ่ายรูปกับชินจังค่ะแนะนำว่าไปแจ้งชื่อแล้วก็รับคูปองได้ฟรีก่อนได้เลยนะคะ คูปองตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะแต่ก่อนที่จะไปเจอชินจังค่ะจะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมสุดพิเศษอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ใครแจ้งชื่อเร็ว ว่ารอระหว่างนี้ก็รอไป
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการประกวด Duo Stylish นะคะ
ชินจัง
ก็คือเจ้าของและสุนัขเนี่ยเขาจะมาแต่งตัวคล้ายกันจะแต่งตัวเหมือนกันรวมไปถึงว่าเขาเนี่ยก็จะมาโชว์ให้เราได้เห็นทั้งความสามารถพิเศษ แล้วก็ความน่ารักของพวกเขานั่นเอง แต่อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะ รวมไปถึงว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุนัขเนี่ยมาฝากให้เราได้รู้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้มาได้รู้เทคนิคต่างๆ
จริงแล้วนี่เขาทำอะไรกันนะ
เกี่ยวกับการเลี้ยงดูสุนัขนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยวให้ทีมงาน เตรียมสถานที่ไหมหรือว่าเชิญคุณหมอเลย เชิญคุณหมอเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ขออนุญาตดูชื่อคุณหมอนิดนึงเพราะจำได้แต่ชื่อเล่นนะคะ ตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมออันด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ คุณหมอวัชรพงศ์อินชนะนั่นเองจากโรงพยาบาลสัตว์พรีเมียร์นั่นเองใช่ไหมคะ คุณหมอพูดลองเสียงนิดนึงได้ยินแล้วนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอบอกว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดนึงนะ ปกติแล้วไม่ค่อยได้จับไมค์เดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณหมอนั่งได้เลยนะคะ
นี่ไง โดเรมอน
ชื่อ มาวันนี้
ลงทะเบียนตรงนี้เปล่า
ให้คุณหมอแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
เอาคูปองไง
สวัสดีครับชื่อวัชรพงษ์ชนะนะครับชื่อเล่นชื่อหมออันครับมาจากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์ครับอยู่แถวประเวศนะครับ
ซื้อเลย ไปคุณซื้อไปลงทะเบียนหน่อยเลย
ใช่
เข้ากิจกรรมหน่อย
วันนี้ คุณหมอแล้วก็ทีมเนี่ยพาเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลสัตว์แบบมินิย่อมๆมาไว้ตรงนี้ด้วย